วันนี้กันที่พี่น้องได้ได้ฟังเสียงของต้าวหยองโดยที่พอบ่ได้ต้องลองน้ำบ่ต้องลองน้ำพอ
โอ้ยไทยบ้านที่แตกตื่นวะเนาะบัดนี้ มาเด้อขวัญเด้อ
<laughs> เอาแต่ว่าแต่ว่าก็ต้องให้เจ้าภาพเจ้าของเสียงเพลงนี่ค่อยประคองน้องไปน้ำ
เออเออเออ
พี่น้อง
นกพิรา
พี่น้องแฟนครับใจเกินร้อยว่าอยากเห็นต้าวหยองห้องห่มสะแบงแท่งใจ
นกพิ นั่นล่ะนกพิราบเอ้ยตื่นปิ่นบอกแล้วกันนะลูก
เอาฉะนั้นแม่นก็ดีไปใส่ชุดเพชรเนาะเอาไปแต่งหน้าลูกอ่ะฉะนั้นก็ให้ฝากไปกับน้องบอยก็แล้วกันลูกเอา
สู้เรียนให้มันถือขี้ลูกกูเด้อ
<laughs>
คิดเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ไว้นะลูก
สี่
จ้า
จะมาเฮ็ดรีวิวเนี่ยน้องสิอยากอาย
ใต้ต้นสะแบงวัดทางโป่งแดงดังวอนวอนใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล ก็จากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมันนี่หลายปีบ่มา เอ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนั่งนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยลาสะแบงคงรู้ไอ้เศร้าสำใด
บัดนี้ให้ต้าวหยองฟ้อนอายสิเป็นผู้ห้อง
พอสวยๆลูก
เอาหมุนน้ำแน่หมุนน้ำแน่
มาเมืองเด้อพี่น้องมาเมืองหมา แห้งสะเทือนกินหมาเนาเด้อ
บักลาหมุนน้ำแน่หมุน เออ คนไข้สัญญาใจไปกับอาย กับอายสั่งมาไล่เจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเก้ออยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นกินแห้งหอดยำแรงไอพายางบังสะแบงเป็นดอกหัวเล็บหูน้องสุดถนอม มอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบักอายสีแดงเข้มนั่นหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตานายคักแท้นอคนเอาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทือนี้เกือบเป็นตาย คนโต อนองยกมือสูงสูง นั่งมือนั่งมองจาก
สี่
สี่ห้องใส่พายสุดท้ายคือต้อง ทำใจ อวยพรชัยให้เจ้า
ให้เจ้า ส่งค่า
สงคา ต่อจากนี้ไป
บ่เสือผู้ใด
บ่เสือผู้ใด ยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร
เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามภาษา
เฮ็ดนา อยู่ตามประสา ต้าวหยองคนจน
จน ตื่นเต้น
เสียงมาคือแถลูก
คืออย่างเมีย
เสียงคือกันก็ต้นฉบับแท้
อย่ามาไหวน้องข่อยเด้อ เอาติดรอพ่อสอรักต้าวหยองต้องฟ้อนงามๆเห่าๆดิ ฟ้อนคืออีพอเฮาฟ้อนไหม เฮ้ยเฮ้ย
เอาดีๆเด้อเพลงเขาบอกยางมวนเด้
พศจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพศเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความฮักส่งไป จะพศไหน อยากให้รู้ไอ้ว่าในหัวใจไอ้ยังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกันคือเจ้าเท่านั้นไอ้ยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขา ยังคู่ยอกเย้าตัวเรานั้นแท้เป็นบาใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาโบกมือลาแล้วคนลายใจ สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่แฟนพี่คำเดียวตอนนี้แต่เคยเว้าต่อกันจากมือนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายไม่ใจซ้อนอาวอนน้ำแฟนพี่แม่นอีหลีที่โมโทรมาเว้าว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสาอายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อายมาเพื่อบอกลาสันบ่ซ้ำไว้หากเจ้าแปรตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ สิบอที่ไปให้มันเสียเวลาก็แค่ติดรอวิชารักอกหักแล้วนะ สิมีไผนอ มาช่วยคอยซับน้ำตาแค่รอสอนวิธีลาเข้ามาปลอบใจยามท้อ
แฟนบ้านต้าวหยองกดหัวใจรั่วๆเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
พศสิหมุนเวียนเปลี่ยนเกลื่อนพศสิหมุนเวียนเปลี่ยนเกลื่อนจากเป็นเดือนเลยไปเลยผ่านอวสานความมักเตือนี้บ่มีมือสิไว้คืนหอบใจเพื่อนนี่จากความเจ็บช้ำใจและกำบ่ปานฟ้าพาแรงใจและกำบ่ปานฟ้าพาแรงพาลงแงงแงแทงใจอายแทงใจอาย
สิบหมดแล้วเวียนเปลี่ยนเคลื่อน เสียงบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
แต่ว่ารอยยิ้มนี่บาดใจครับ
โอ้ยบ่ต้องห่วง
ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วยนะครับ
ส่งหัวใจเป็นักำลังใจให้ต้าวหยองเนี่ยพี่
ขอบคุณคร บ
ค่ะ
น้องครับขึ้นหลายเวทีเดี๋ยวนี้เริ่มสู่เวทีแล้ว
เริ่มสู่แล้ว
นะครับยิ้มแย้มแจ่มใส
เป็นยังไงแม่ เป็นยังไงครับผมลองมวนวะครับ
โอ้ยโอ้ยจะถามกูถอดถามนกพิราบพูด เอานกพิราบเชิญเขาห้างนะครับบัดนี้ค่ะขอโทษที่บินโดนนะครับว่าเป็นอย่างนะคะเนาะ
ต้าวหยอง เลือกระวังขันสมมุติว่าเสเป็นพระเอกก็เป็นโตโกงนี่อยากเป็นเอียงครับ
เป็นตลกครับ
เป็นตลกจังไหนอีพ่อแล้วคือต่อเจ้าสิเป็นพระเอกอยู่นี่ไหม
มึงอย่าเปลี่ยนเด้อเจ้าหน่อยกับว่าทองก่อนล่ำเจ้าหน่อยกับว่าแก่เพ่งเจ้าหน่อยกับว่าบอกเวทีตลกเดี๋ยวอุ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกบาดเสย
บ่ได้ซ้อมยาก
โอ้ยสิไปสอบเอาอหย่าง
แม่นแล้วเจ้าของขั้น
ว่าไม่ได้ขาดได้ล่ะเขาขี่รถหางาน
งานหยัง
งานแหละคืองานนั่นแหละที่สอเขาตรงมาอหย่าง
ว่าเป็นหาแลนด์ใหม่ที่แม่
โอ้ย บักย้องกันเลยเนาะไม่แม่กับเขาป้าต้องไปหาในน้ำมันให้อย่าง
นั่นเป็นหูจักน้ำแม่ดีไรนี่ก็ได้ บ่แม่นไปน้ำกันอยู่ติ
มาธรรมดาได้ดิ
ฮะ
ค่ะก็กล้องวงจรปิดข่อย
อันนี้แล่นไหมอ่ะ
บ่แมน
เป็นหยังครับ
มันที่เป็นรอยรอยท้ายคลิปข่อยย้ำข่อยนอน ห้อง มันติดกล้องกับไตห้องกูกับเฮ็ดดียุทธานอน ขาขึ้นฟ้าเนี่ยกูคือไม่เคยเห็นจักเทียกวางสิเมื่อตาต่อภาพกูตี
บอได้แม่ของแท้
เอ้า แม่มึงไม่เห็นบ่ตีมันเป็นอีมีหน้ากูบ่ละตีบัดนี้
เอามื่อนี้สิพาต้าวหยองล่ำเสียต้าวหยองออกมาเป็นพระเอกน้ำเบิ่งสิไปไปแบบไหนไปเป็นจังไหนไปจังไหนมาจังไหนฮะ
ที่ หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า เบาเรื่องล่ำสอนมันโอจักหน่อยกันนะ
โอ
ออกจากหน่อยในมาหอดเฮียนหอดหมองแล้ว
โอโอ
มึงที่ถือขี้เขาบ่
บอแม่
ลองมึงถามอายเพิ่นมึง
ล่ำล่ำขอนแก่นแมนบอ
เออ
เอาก่อนเอาก่อนไหน
เฮ้ย
เอาสมมติว่าก่อนเกี่ยวผู้สาวเนาะ
ปะ เนี่ยอยู่ซื้อกันเป็นนางเอกวันนี้
สบตานั่งอีกสะกอนยางออกมา ลานางเอ๋ยพี่ได้มาพบน้อง มาเบิง
แม่ ปิดหูก่อนแม่
แม่คิดแล้วล่ะลูก
แม่ครับเอาเอาไหมนะครับจากหน่อย
ลานางเอ๋ย พี่ได้มาพบน้อง
ลานางเอ้ยเนี่ยมาแม่ไปแล้ว
เอาไหมเอาไหม
ลานางเอ๋ยพี่ได้มาพบน้อง
ลานางเอ้ยพี่ได้มาพบน้อง
ไปขึ้นรถกูสิพาเมีย
เอาที่เป็นอยู่อันนี้ถือขี้แล้วดิเนี่ย
ถือขี้อยู่
บ่ตั้นได้ได้สำเนียงซื้อล่ำถือแล้วล่ำถือแล้ว
มึงอย่าลำไทยดีวะหยองมึงลำภาษาอีสานสีศาสตร์ โอ้ย
เดี๋ยวไปเบิ่งเต็มรูปแบบในลำเรื่องมื้อนี้สิลำเรื่องป่าบูทอง
ว้าว
เล่นน้ำกันเด้อ ถ้าพี่น้องมวลต้าวหยองเล่นน้ำอายเด้ออย่าเฝ้าเมื่อ
แม่ไปยังแม่เป็นหมาเตี่ย
ปลาบูท่องพองที่มีหมานั่น โอ้ย
ผมรอดาแม่ซื้อดอก
หมาน้ำมันไม่อยู่ตี โอ้ตายอยู่ซื้อกูเลยเป็นหมาน้ำบัดนี้
เอาพี่น้องจ้องการแสดงต่อกับหมอลำใจเกินร้อยเดี๋ยวพี่น้องฟังลำเรื่องต่อก่อนน้องต้าวหยองกันยังอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ